พื้นที่เป็นฐานบูรณาการสุขภาพทุกภาคส่วน มุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ควบคู่หลักเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่วง Bird Eye View วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสุดยอดส้วมของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านควนผาสุกอำเภอละแมจังหวัดชุมพรกันค่ะ ทราบมาว่าที่นี่มีหน่วยงานหลายภาคส่วนที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนา จนเกิดเป็นสุดยอดส้วมระดับประเทศของกรมอนามัย เขาทำอะไรกันบ้าง เราไปติดตามชมการพัฒนาส้วมสู่ความสำเร็จดังกล่าวด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับความเป็นมาของการพัฒนาส้วมสาธารณะของรพสต.บ้านควนผาสุกมีแนวคิดมาจากภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยชมรมคนรักส้วม ชมรมผู้สูงอายุ ชมรมอสม วัดสวนสมบูรณ์ โรงเรียน การศึกษานอกโรงเรียน และทีมงานสาธารณสุข และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือทูตส้วมของกรมอนามัยได้มีส่วนร่วมในการผลักดันขับเคลื่อนเพื่อให้พัฒนาสู่การเป็นส้วมสาธารณะที่เป็นมิตรต่อสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมภายใต้สิ่งแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่นปลอดภัย และลดการเกิดโรคที่เกิดจากเชื้อโรค หรือว่าสารอันตรายหรือว่าสารเคมีที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และพร้อมที่จะพัฒนาสู่การเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องส้วมที่เป็นมิตรต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการใช้เกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนค่ะ
ทางอนามัยบ้านควนผาสุกนั้นเป็นภาคีเครือข่ายการสร้างส้วมชมรมคนรักส้วมของจังหวัดชุมพร ซึ่งได้ตระหนักว่าส้วมนั้นเป็นองค์แห่งความรู้ของผู้คนในชุมชน สิ่งสำคัญของคนสร้างส้วมก็คือหัวใจและความสุขของผู้คนส่วนใหญ่ และก็ท้ายสุดนี้ต้องขอบคุณกรมอนามัยนะกระทรวงสาธารณสุข ที่ให้มีเรื่องที่สำคัญยิ่งในประเทศไทยขึ้น แล้วก็ต้องขอบคุณภาคีเครือข่ายชมรมคนรักส้วมของจังหวัดชุมพรที่ได้ขับเคลื่อนงาน ที่สำคัญยิ่งของกระทรวงให้ลุล่วงไปด้วยดี
ก็สำหรับบทบาทที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสวนแตงที่ให้การอุดหนุน ที่ผ่านมาก็มีการ อุดหนุนในส่วนของด้านงบประมาณก็ดี ซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สามารถเรานำมาซ่อมปรับปรุงหรือว่าก่อสร้างส้วมตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ ทรัพยากรมนุษย์ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะมาช่วยออกแบบ ซึ่งทางนายกก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของส่วนนี้ ซึ่งก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชุมชนหรือว่าหมู่บ้านได้มีส้วมที่ถูกสุขลักษณะให้ประชาชนที่มาใช้บริการของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านควนผาสุกตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนได้มี การใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะต่อไป แล้วก็มีการใช้แบบยั่งยืน ที่ถาวรต่อไปครับผม
ครับ ในส่วนของอสมนะครับบทบาทของอสม ของควนผาสุกนะครับ ที่นี่คือรพสตบ้านควนผาสุกโดยอสมเป็นคณะกรรมการ ดูแลส้วมอยู่นะครับเน้นให้ส้วมมีความสะอาดแล้วก็อสมเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้การใช้ส้วมให้ถูกสุขลักษณะนะครับ และอสมได้ไปกระจายนะครับในส่วนของโรงเรียนนะครับ
ในนามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร มีความยินดีที่รพ.สต.บ้านควนผาสุกได้ดำเนินการ ตามนโยบายของกรมอนามัยและของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรโครงการพัฒนาส้วมสาธารณะจนประสบผลความสำเร็จ
เธอคือนกที่บินสูงอย่าสูงเกินต้านลมแผ่นดินร้าวระทมทุกตรมทับถมทนทวี
จะเห็นได้ว่าที่นี่เต็มไปด้วยคนรักส้วมจริงๆเลยนะคะ จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้ได้รับความไว้วางใจความพึงพอใจจากผู้มาใช้บริการ ทั้งในด้านความสะอาดเพียงพอปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สมกับเป็นต้นแบบสุดยอดส้วมที่เป็นมิตรต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม แบบครบวงจรการเกษตรอินทรีย์ทีเดียวเลยล่ะค่ะ สัปดาห์หน้าจะไปติดตามชมเรื่องราวดีๆที่ไหนนั้น ห้ามพลาดกันนะคะสำหรับวันนี้สารคดีสั้น พาชมชวนคิดพิชิตฝัน สร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆ ในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี Bird Eye View วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ